ทันทันทันของสาวโสดสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี วัสุกุสุกนเด้อมื้อนี้สืบต่อทาสีห้องบ๊อบบี้พี่น้อง จากคลิปก่อนเนาะบ่าวสุขอันนี้ กั้นห้องให้บ๊อบบี้โดยเอาแผ่นยิปซัมมานี่พี่น้องนี่บ่าวสุกะได้เฮ็ดแล้วแล้วก็โปะอิหยังแล้วทาห้องพื้นแล้วเรียบร้อย นี่บ๊อบบี้กำลังนั่งท่าอยู่
สบายดีพี่น้อง
<laughs> บ๊อบบี้สิได้ห้องใหม่ดีใจบ่
ดีใจ
<laughs> ขอบคุณป้ากับลุง เอฟ ซี ทางแคนาดาเด้อ
ใจเด้อ
ขอบใจป้ากับลุงหลายๆ <laughs> ตอนนี้เพิ่นคือสินั่งเบิ่งอยู่สองคนเพิ่น <laughs> นี่เด้อบ่าวสุกะอันนี้เด้อมีอันนั้นนำเด้ออันนั้นเกิบบูทใส่ไปหาหน่อไม้อะข้อยก็ซื้อมาให้เจ้าได้อบ๊อบ
ใช่
ลุงเพิ่นว่าให้ซื้อให้เจ้า
เกือบโบกมาเหอะ
แม่นแล้วก็ทาห้องน้อยๆนำพี่น้องเดี๋ยวห้องน้อยๆจั่งเบิ่งอีกทีว่าสิอันนี้เนาะอีแม่เลาบ่ให้กั้นห้องน่าจะทาแต่หม้องน้อยๆทาหั้นแหละพี่น้อง
ข้างขางจังสิเนาะ
แม่นเดี๋ยวเบิ่งอีกทีนี่น้อยๆก็ทาสีเรือนอยู่พี่น้องนี่บ่าวสุกก็ซื้อสีมาทาเรือนนำเห็นบ่เฮ็ดนี่เรือนบ่าวสุกเด้อพี่น้องนี่สีเขียวบ่าวสุกเอาสีเขียวข้างในก็จะเป็นสี สีประมาณสีเหลืองพี่น้องทางในประมาณนั้นบ่าวสุกก็ซื้อสีมีราคาแหน่ประมาณถังละสอง สองพันบาทเนาะพี่น้องที่บ่าวสุกซื้อมาทาเรือนหกแสนกีบก็ประมาณสองพันบาทเพราะว่ามันเป็นสีอิหยังวะสีผสมเนาะ
ก็ผสม
ล้างออกได้พี่น้องเดี๋ยวบ่าวสุกสิทาให้บ๊อบบี้โอ้จนแล้วเลยนะสีส้มพี่น้องบ๊อบบี้เอาสีส้ม <laughs> นี่แหละสีแบบนี้พี่น้องใช่ล่ะ
แต่ว่าสีคือวัดบ่จ้ะ
บ่นี่พี่น้องเจ็ดศูนย์สี่อ่า dark orange โอ้สีส้มแก่วะนี่
แก้บ่
แม่นก็น่าจะแก่อยู่โอ้งามอยู่งามอยู่งามอยู่เดี๋ยวสิลงมือทาได้บัดนี้พี่น้องทากันเออห้องพื้นก่อนพี่น้องมีห้องพื้นอย่างดีได้เฮ็ดให้มันแบบงามๆแบบพี่น้องบ่เฮ็ดแบบอ๋อแบบคักๆนี่ก็เป็นเฮือนบ๊อบบี้เด้อสิรีวิวดีๆพี่น้องเอารีวิวเฮือนบ๊อบบี้ซะให้พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ก็เป็นห้องบ๊อบบี้พี่น้องนี่ก็เป็นห้องปีใหม่ก็จะบ่ไขเข้าเนาะพี่น้องนี่มันก็จะเป็นห้องน้องนิวนี่ก็หกแน่เนาะขนออกมาจากตู้พี่น้องนี่เฮือนแบบรุ่นเก่าพี่น้องอันนี้ก็เป็นห้องแม่เฒ่าเนาะห้องแม่เฒ่าปุ้ยเรื่องนี้ก็เป็นนี่นี่นี่พี่น้องอันนี้เป็น อ่า พ่อปีใหม่วัฒนา นี่เป็นแม่ตะพุย นี่เป็นน้องของอ่า ผัวของน้องแม่ตะพุยพี่น้อง เราจะบ่อธิบายหลายเนาะ นี่พี่น้องประมาณนี้แหละบ๊อบบี้ก็พักอยู่นี่เพื่อนบ๊อบบี้ก็มีพี่น้องแต่ว่า แม่บ๊อบบี้อยู่ไทยเพิ่นบ่ได้มานี่แม่ตะพุยตอนเป็นสาวพี่น้อง เดี๋ยวใครอยากเห็น อู้งามเป็นงาม นี่ตอนอันนี้แหละนี่แม่บ๊อบบี้ตอนเป็นสาวนี่ <laughs> นี่ก็แม่ตะพุยกับหลานนี่น้องหมู่บ้านพี่น้อง อาจจะเคยเห็นเนาะน้องหมู่บ้านในคลิปปีใหม่ น้องหมู่บ้านกับลูกของ ลูกแม่ตะพุยนี่แหละ <laughs> นี่ก็เป็นไม้อาร์ตพี่น้องประตูบ๊อบบี้ เข้ามานี่ตะกี้เป็นขี้ไฟพี่น้องเดี๋ยวลืมให้เบิ่ง นี่ ตะกี้เฮือนปีใหม่มีขี้ไฟอยู่นี่เลยพี่น้องนี่นี่เป็นขี้ไฟ นี่ขี้ไฟเก่า นี่มากอันนี้ออกพี่น้องตะกี้ ก็เลยมากอันนี้มันเหยียบมาได้มองนี่มันจะมีสันดุมเลยคล้ายออกมานี่เป็นประตูซ่านพี่น้อง ประตูซ่านเก่าเลยนี่ซ่านอยู่เทิงได้ตะกี้พี่น้อง นี่เห็นป่ะ นี่นี่เป็นซ่านเฮียนี่ก็มากออกเป็นขี้ไฟอยู่กลางพี่น้องโอ้คักเป็นคักเฮือนปีใหม่ เป็นขี้ไฟเก่าเห็นบ่นี่พี่น้องมันดำ <laughs> คักคักเด้พี่น้องเอ้ยแต่ข้าวตะกี้ เฮือนไม่เฒ่าลังใหญ่เลยแต่ข้าวตะกี้ นี่ก็ไอ้กั้นมองนี้ประตูขี้ไฟมองนี้ก็เป็นห้องนอกเปิงเขินนอกเปิงหมดแหละ <laughs> เดี๋ยวก็มาอะมาแอบไม่เบิดแต่กี้มันบ่มีอันนี้แหละพี่น้อง มันมีแนวแอบมันเป็นยังว่าลูกต่างจังซี่ออกไปนอนเย็นครับพี่น้อง หลายคนอาจจะหูเนาะ แต่ว่าคันคนในเมืองแน่ก็น่าจะบ่ฮู้ว่านอกเปิงมันเป็นจั่งใดนี่เห็นบ่ประตูนอกเปิงพี่น้อง นี่ ประตูเก่าเห็นบ่มืดมืดมืดพี่น้องมืด sorry นำได้หลาย นี่ประตูเก่ามันอยู่หม้องนี้พี่น้อง นี่ประตูเก่า ประตูออกนอกเปิง อ่ะพี่น้องรีวิวคร่าวๆเนาะเฮาก็สิทาสีแหละบัดนี้ <laughs> ทาสีซอยบ๊อบบี้ก่อน มื้อนี้ก็บรรยากาศอยากร้อนแหน่น้อยหนึ่งเนาะบ๊อบบี้เนาะ <laughs> ร้อนหลายเติบ ถ้าอันนี้แล้วเลยพี่น้องวันนี้ ห้องพื้น นี่เดี๋ยวเราจะทาสีส้มต่อบัดนี้พี่น้อง ก็เป็นสีส้มที่เราซื้อมา เดี๋ยวถามว่าบีเอาอันนี้ขึ้นมาก่อน ตัวนี้เป็นผนังยิปซัม น่าจะงามอยู่นี่พี่น้องสีออกมา สีห่อยังว่าตัวนี้ หกดีป่ะ มันอยู่กับสิบเนาะ
เอ้า
ปนได้บ๊อบ
อะคุณ
อ่ะปนได้อ่ะ ที่ซื้อได้แบบนี้
เนี่ย
เทแล้วนะย่อเทเอามันจังบ่
โอ้มันสิเบิดบ่ได้
เปิดมึงตาเกสีมันสียาก
เอาถือ ถือ
ย่อเอาโดด
เสียว
ไปสบาย
เอ๊ะ อืด
เอา
เอาสมัยนี้
อีกนิดนึง เอ๊ะพอกันสำนึกกันเลย
หยุด
เอ๊ะมันมาเหี่ยแล้ว ใส่น้ำตรงเอาขึ้นมาเด้ น้ำตัวนั้นเดี๋ยวมาใส่
น้ำสีขาวได้เลย
สีขาวบ่ฮะ
เอออันไหนน้ำในกระปุกนี่
เอาตัวนี้
พ่อมา
พออยู่ ใส่น้ำหนึ่งต่อสี่
โอ้
ทิมโดดตัวนั้น
สบาย เดี๋ยวไปทิ้งสิ
มาคนเลย หน่อยขวดด้วย บ๊อบบี้มักสีส้มมาซาน
มันมีสีอื่นค่ะ
บ๊อบบี้มักสีส้ม
สีเขียวก็ได้
ก็ได้มากสีนี้แหละ
เอาสีเขียวแบบคือกันนะเป็นฝานะ
ว่าก็มากสีนี้เลย
สีเขียวหักธรรมศาสตร์ดีเย็น สีนี่ก็ได้อยู่ เย็นสีเขียวเย็นจัง
นี่พี่น้องอันนี้บ้านใหม่มันยากแต่น้ำหนีเนาะพี่น้องอยู่ไปซิ นี่ เราต้องใส่แป้งหน่อยแป้งใหญ่ นี่พี่น้องต้องทาตามยืมนี้ปึ๊บปึ๊บ
โอ้โหไม่เห็น
ซุปข้าวนี้ แป้งนี้บ่ได้
เดี๋ยวไว้ไป
แป้งน้อยใส่พี่น้อง นี่ มันจังสิทั่วถ้าสับบ่ทั่ว สับบ่ทั่วเด้พี่น้อง ก็มันสิทายากมันบ่คือตัวนี้ ดุขึ้นไปเลยปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้มันต้องใส่อันนี้นำ อันนี้มันบ่เข้านี่ เล่นบ่เข้าก็ถ่าย
เพื่อนปูนมันก็ดีเลยเด้อเพื่อนปูนเพื่อนใหม่มันกี่ปูนยักษ์มันก็อยู่เลย มันบ่ยอมบอก
ต้องอ่านนี่ ใส่ใส่เบิ่งปีหน้ามาก่อน ปีหน้ามาก่อนสบายดีกล้องก่อน สวัสดีพี่น้องน้องนุ่นสบายดีกล้องละ
สวัสดีพี่น้อง
เออเอาไหมเอาไหมน้องนิ้วเอาไหม เอาไหมเบิ่ง เบิ่ง
สวัสดีพี่น้องไง
รอเนาะ รอเนาะนี่ เป็นคนเอียงนี่คนเอียงคนอินเดียบ่ แม่นบ่ เบิ่งอย่าเล่นโทรศัพท์อ้ายติล่ะ
ไปบ่ได้
โอ้ย
บ่อยากไปอยู่นะ
กำลังงามเลยพี่น้องเลย
ไปมา
นี่แล้วเลยพี่น้องให้บ๊อบบี้มารีวิวออกมาคือก็บอกเปิดประตูมา แทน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  ของสาวโสดรีวิวเบิ่งผนังว่าสุกเฮ็ดให้ เป็นยิบซ้ำพี่น้องป้างามปะเนี่ย
บ่เห็นเหาะไอ้เนาะ
ว่าสุกก็บ่แม่นสร้างเด้อพี่น้องแต่ว่า ตอนไปกรุงเทพไปเฮ็ดงาน ไฟฟ้าแล้วมันก็มีเดินไฟเกี่ยวกับแผ่นยิบซ้ำนี่แหละบ่าวสุกก็เลยเห็นเขาเจ้าเฮ็ด ก็จดจำมาแน่เนาะพี่น้องก็เลยเออ เอามาเฮ็ดเบิ่งคักพี่น้อง นี่พี่น้องสีส้มเด้อ ก็งามอยู่พี่น้อง
งะมันแบบอยากออกสีเสือจ้ะเนาะ
แม่น นี่ข้างนอกก็เป็นวิวแบบแบบเดียวก็ห้องบ่าวสุกเด้อพี่น้อง ห้องบ่าวสุกก็เปิดมาจังซี่ มีปองเอี่ยมอยู่นี่อันหนึงแล้วก็ปองเอี่ยมอยู่หันอันหนึง
มองกันหองอันหนึ่งเนาะแบบคือกัน
แม่น กันห้องก็แบบเดียวกันแต่ว่าห้องกันห้องเขาบ่ปีงามกว่า เป็นแผ่นยิปซัมเด้พี่น้องเอ้ย งามเด้
คือแบบปูนเนาะ
อืมเอาเอามือจ้ะฮะมือจ้ะฮะ อีหยังคืออาจจะถืออย่าเพิ่งนะคะ
โอ้ย
เออมันเป็นหยังเหือซื่อๆงามงามรีวิวประตูหน้าต่างเบิ่ง นี่เปิดออกมาเบิ่งนะเป็นเฮือนบ่าวสุขพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็ทาสีเฮือนบ่าวสุขอีกแล้วครับพี่น้อง
ถ้าทางใน
น้องน้อยๆก็อีแม่ทาก็อีพ่อ บ่าวสุขก็มาเฮ็ดห้องให้บ๊อบบี้เนาะ
เร็วเร็ว
แล้วถ้าบอกของบ๊อบบี้แล้วเวียกแล้วอิหยังผู้ บ่าวสุขก็จะไปทาโรงเรียนต่อบัดนี้
ก็ให้น้อยๆเฮ็ดให้น้อยๆอีกเด้อค่ะ
เออน้อยๆยังบ่ฟ้าวเฮ็ดดอกเรายังบ่ทันได้อยากทาปานใด ให้เราคิดก่อนว่าเราสิทาจั่งใดหั้นนะ
เราก็อยากกันห้องคือกันสีห้องข้อยกับสีห้องน้อยๆนี่คือกันเนาะ
แม่น อ่ะคือกันแบบเดียวกันก็สิ
เพราะว่าซื้อซื้อทางสีใหญ่ได้โดด
จักสิน้อยๆของน้อยๆมันบ่เป็นห้องพี่น้อง งามอยู่งามอยู่มายิ้มเบิ่งมายิ้มเบิ่งหน้าปก
นี่มันจังไดนะ
ดีๆดีๆเออ
ยืนยันก่อน
หนึ่งสองสาม
เฮ็ดแต่แขว
<laughs> ได้ได้ <laughs> เห็นแต่แขว นี่พี่น้องเปิดเบิ่งก็บ่ได้ท่าสำบ่ถึงพี่น้อง หรือว่าอืมปาไว้ซะ
หรือว่าป้าไปตีดาดฟ้า
ลางเทื่อได้ตีดาดฟ้าเนาะ ตีดาดฟ้าคักเด้อเด้อนี่
โอกาสหน้า
โอกาสหน้า เฮ้ย สองมื้อพี่น้องพอดีแล้ว มื้อทำมื้อทำอิฐมื้อแรกหั้นเฮ็ดนี่ กันห้องใช้แผ่นยิปซัม
บัดมีเงินหาสิซื้ออะไรสิซื้อเตียงมาใส่แล้วตีดาดฟ้า
เนาะ คักอยู่ดอกเนาะเตียงจะสิเอาผัวบ่
บ่เอาข้อยก็นอนเตียงเตียงข้อยนอนพื้นแน่นี่บ่
<laughs> แม่นอยู่บ่าวสุกก็สิเอาเตียงคือกัน มีเงินพู้นแหล้ว
ซื้อแอร์ก่อนเลยเด้อ
โอ้บ่าวสุกก็บ่มีเงินเฮ็ดจั่งใดซะ พี่น้องชมบรรยากาศ ให้หน้าโอ้คักเป็นคักเนาะ ฝนตกเด้อแม่ฮ้อนได้ฮ้อนดี
มาโตกันเออเนาะ
ก็เป็นกบบักหุ่ง บ๊อบบี้ก็มายืนอยู่นี่คุยโทรศัพท์ <laughs> เห็นโทรศัพท์
ได้ยินหอดกระดาน
แนมมานี่ก็เป็นวิวทางหลังบ้านบ่าวสุกนี่ งามเด้อพี่น้องเอ้ย วิวติดทุ่งนา แต่งห้องงามๆแฮ่งน่าอยู่โอ้ย งามเด้ห้องบ๊อบบี้อิสาเด้
อิสระ
อิสาเด้ <laughs> ประตูนี่เป็นประตูไม้อัดพี่น้องสีฟ้า
มันก็เป็นแบบนี้เลยทำอิสิกัดนี่มันเป็นแบบนี้นี่มันฟอตัวนี้มันมีแนวหัดซื่อ
เนาะ โอ้มันเป็นฟอยล์เนาะ
ก็เลยบ่ได้เอา
ต้องซื้อประตูหยังมาอีกเนาะ
บ่ซื้อดอก
ประตูเอาแบบนี้ก็ได้เนาะ
ป้าเป็นนี่แหละ
โจรเข้ามาก็ได้ดอกแนวนี้
ข้อยอยากได้กระเจนะยามข้อยอยากนอนข้อยสิ เฮ็ดเป็นบ่เฮ็ดเป็นบ่ว่าอันนี้นี่
อิหยัง
สิสอดเขานะบ่อยากให้เวลาบ่อยากให้คนเข้ามา
โอ้มันก็ได้
ดึง
มันก็มี
ซื้อแนวหันเป็นสุก
โอ้ มันก็มียากหยัง เดี๋ยวบัดนั้นจั่งซื้อมา
มันจัง
เราก็เอาอันนั้นมาซี้ เอาอิหยังวะสว่านมาซี้จืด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 มันก็
มันน้ำเฮาอยู่ใน เฮาบ่อยากให้เขาเข้ามา
จะจะคือหนีบเสื้อข้อย อ่าพี่น้อง อ่า ก็ขอมกขอบใจป้ากับลุงทางสหรัฐอเมริกาหลายๆเด้อ เออสหรัฐบ่แม่น
ใจเด้อ
ทางแคนาดาพี่น้อง ขอบใจเด้อป้าลุงลุงกับป้าที่นั่งเบิ่งอยู่นี่
ขอบใจเด้อ
ขอบมกขอบใจหลายๆ <laughs> ดีใจบ่ว่าบิ
ดีใจ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิหมดเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง เจอกันมื้อหน้าเด
ขอบใจเด้อ้
อ ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อป้ากับลุงเอ้ย บ๊ายบายบ่าวสุขก็ร้อนแรง <laughs> เบิ่งเหือบ่บิที่ก็รู้ล่ะ
คน
ว่าอากาศมันร้อนส่ำใดพู้น หลายสังกะสีพี่น้องเอ้ย บายบายเด้อ
อ่าเปิดประตูบ่เงียบสิอันนั้นอยู่ดอกยังบ่คืนค่ะบ่หันเปิด
เปิดได้ย้านผี
อืมยันเขาผู้เฒ่าผู้แก่เขาว่าแต่ข้าติกี้เขาว่าเปิดประตูบ่เงียบเขาละมันอันนี้ยาน
บ่
ยังบ่เชื่อนะ
ไป เสียงเพลงเขาขีดบ่จักวะ
ไป
ไปไปไปบายเด้อพี่น้องเด้อ
สีตัวนี้ได้อซะ
ตัวใดตัวนี้ก็มันเหลือน้อยหนึ่ง อย่างนะ
โอ้ยเปิดได้ได้สีมันเนาะ